เคาท์ดาวน์เป็นครับ แต่เก็บขยะไม่เป็น
ไปได้แค่สองเลนซ้ายนะคะ
บ้านเมืองเจริญไม่เจริญอยู่ที่คนนะฮะ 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 เคาท์ดาวน์เป็นครับ แต่เก็บขยะไม่เป็น
ไปได้แค่สองเลนซ้ายนะคะ
บ้านเมืองเจริญไม่เจริญอยู่ที่คนนะฮะ